แม่ยกมือเลยถ้าให้ลูกนะเอากราบลูกกราบพร้อมๆกัน เอาละนะ อะไรดีวะ แล้วก็อันนี้ก็ให้นะเจ้าบ่าว เอาเจ้าบ่าวเอามาก็หมั้นเลยเนาะพร้อมแล้วนะทุกคนนะพร้อมแล้วเอาละนะ เป็นคู่เลย
รอสักครู่
เอาถ่ายรูปไว้นะถ้าผิดไม่ได้นะคนไหนผิดโดน10 บาท
หืม
เนี่ยผิดจะโดน10 บาท
เออ
ผิดจะโดน10 บาท
อ้าวแชร์มาทางกูเบอร์เลย
เนาะเอาอย่างนี้เลยนะแล้วไม่ต้องคุยกัน
ถ่ายวิดีโออะไรเงี้ย
เออเผื่อที่บ้านเขาอยากเห็น
แล้ว นะ พร้อมแล้วนะ เอาพนมมือไว้หน่อย เดี๋ยวก็ให้เจ้าสาวกราบเจ้าบ่าว
เอามาถ่ายรูปได้พร้อมเลยไง
ได้ได้
อ๋อ
เสร็จยังอ่ะบาทนึงเนาะ
มันโทรได้ด้วยนะคุยได้ด้วยนะแสบตอนถ่ายเนี่ย
ดีแล้วเนาะไม่ต้องเอ็กซเรย์ก็ดูนะของแท้เลยนะ
จริงเหรอ
เออเนี่ยคุยโทรศัพท์พร้อมได้
แท้เลยนะเอากราบลูกกราบเอาพนมมือลูกพนมมือไว้เอาละเอา เนาะเอามั่นแล้ว
ทำไงถึงจะได้เป็นเจ้าของ
น่า
มันถือหรือมั้งเนี่ยนะ 15,000 เลยมั้ง
ใช่ใช่ใช่
โอ้
เอาเรียบร้อยลูกไม่มีอะไรแล้วมั้งเนาะที่เนาะเดี๋ยวก็รับประทานอาหารนะเดี๋ยวก็มั่นจบแล้วไม่มีอะไรแล้วเนาะ
รอไปก่อน ใส่คนละ 600 ก็พอแล้ว
จบแค่นี้แหละไม่มีอะไรครับ กราบแล้วพอแม่กราบแล้วเนาะ